ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานะครับพานักเรียนตรวจสอบนะครับเจ้าตัว เซเว่น segment เนาะนะครับ เซเว่น segment นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ เซเว่น segment เนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งออกได้เป็นสองประเภท หรือว่าสองสองลักษณะการทำงาน ก็จะมีตัวแรกนะก็คือเป็นประเภทนะครับ common นะ common เห็นว่า จะมีนะครับ การต่อขาร่วมกันเขาเรียกว่า common ตัวแรกเนี่ยเห็นว่าต่อขาร่วมกันก็คือขา anode นะขา anode นะครับที่เห็นว่า นะเจ้าตัว นะขา anode ทั้งหมดนะครับต่อขอขา common อันที่สอง นะครับ common นะคือขาที่ต่อรวมกันก็คือขาคาโทดนะครับ ดังนั้นนะครับ ขาที่ต่อรวมกันตัวแรกเนาะนะครับ ก็เรียกว่าขาจุดร่วม จุดร่วมต่อรวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือขาแอนโนดจึงเรียกตัวนี้ว่า common anode ตัวที่สองนะครับ จุดร่วมของมันก็คือทุกขาต่อรวมกันคือขาคาโทดนะครับ เห็นว่าขาคาโทดต่อรวมกันจึงเรียกว่า common cathode ซึ่งเจ้าตัว สองตัวนี้นะครับ ถ้าเรียนวัด แอล อี ดี เป็นแน่นอนว่านักเรียนก็สามารถที่จะ วัดเจ้าตัว เซเว่น segment เป็นเหมือนกัน เซเว่น segment นะครับจะประกอบด้วยนะครับ ภายในเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดอยู่ แปด หลอดนะครับ ก็จะมีนะครับ ตั้งแต่ A B C D E F G แล้วก็ dot ซึ่งการวางตำแหน่งของเจ้าตัวขา นะครับตำแหน่งของตัวขาของเจ้าตัว เซเว่น segment เนี่ยจะมีขาทั้งหมด สิบ ขา นะจะไล่ไปตั้งแต่ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันจะนับเป็นตัว U นะนับเป็นตัว U ไป นะครับ นับเป็นตัว U ไป ส่วนนะครับขาตำแหน่งของขาที่ใช้เป็น common นั้น เขาจะใช้ขา สาม กับขา แปด ต่อถึงกัน หรือว่าจุดร่วมนะครับเป็นขา common ทั้ง common anode และ common cathode เราจะรู้ได้ไงว่านะครับ เจ้าตัว เซเว่น segment ของเราเนี่ยเป็น common anode หรือ cathode แน่นอนว่านะครับทางผู้ผลิตไม่ได้บอกรายละเอียดมานะครับ เราก็จำเป็นจะต้องทดสอบโดยการวัด ในการวัดครูจะใช้เจ้าตัว มัลติมิเตอร์นะครับ เข็มเนาะมัลติมิเตอร์เข็มครูตั้งไปที่ R คูณสิบก่อน จากนั้นก็ zero ให้เรียบร้อย นะครับ ทดสอบ โดยครูยังไม่รู้นะว่าตัวไหนเป็น common อะไรนะครับ ตัวแรก ครูลองป้อนไฟนะครับ ลบ เข้าที่ขาสาม และป้อนไฟบวกเข้าที่ขาหนึ่งอ่า ขาไฟลบ ไฟลบเข้าที่ขาสามมันก็คือ common cathode นะครับ หรือ นะครับ ป้อนไฟลบเข้าที่ขาแปดนะเห็นว่าขาแปดเห็นไหม ขาแปดปึ๊บปึ๊บปึ๊บขาแปด ผมมองไม่เห็นนะลองตะแคงนิดนึงขาแปด แล้วลองป้อนไฟบวกเข้าแต่ละขา อ่าเห็นไหมครับ ก็หมายความว่านะครับ ไอ้ตัวแรกของครูเนี่ย อ่ะสลับเนาะนะครับ ตัวแรกของครูเนี่ย จะเป็น common cathode ก็คือมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อนะครับ มันทำงานได้ก็ต่อเมื่อนะครับเราป้อนนะครับไฟลบ เนาะเข้าที่ขา common ไฟลบของครูก็คือสายสีแดงนะครับเข้าที่ขา common จากนั้นไฟบวกนะครับ แตะทีละขา ไล่ลงมานะครับ อ่ะคุณเรียกขาหนึ่ง ขาหนึ่งไฟที่ติดคือตำแหน่ง E ขาสองไฟที่ติดคือตำแหน่ง D จากนั้นนักเรียนก็ไล่เช็คไปทุกขานะครับว่า อ่านะครับมันทำงานได้ไหมอันนี้ครูลองไล่เช็คดูนะครับ มองไม่เห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าไล่เช็คนะครับปึ๊บขาหก นะฮะ ขาเจ็ด ขาแปดขาแปดเนี่ยจะไม่ติดเนาะแต่ว่านะครับมัลติมิเตอร์จะขึ้นตีถึงศูนย์หมายความว่าขามาถึงกัน ขาเก้า แล้วก็ขาสิบ อ่ะอันนี้คือในตัว seven segment ที่เป็น common cathode นะครับเมื่อเช็คแล้วทุกตัวหลอดไฟติดนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ อีกตัวหนึ่ง ลองป้อนไฟลบเหมือนกัน ลองป้อนไฟลบเข้าที่ขา common แล้วไฟบวกแตะที่ขาหนึ่งเห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวลองสลับ นะครับเป็นไฟบวก นะครับจิ้มไปที่นะครับขาสามขา common นะครับแล้วก็ไฟลบแตะอ่านะครับเห็นว่า ไฟบวกนะฮะครูไฟบวกจิ้มไปที่ขา common ขาสามหรือขาแปด แล้วเอาไฟลบนะครับแตะทุกขาตั้งแต่ขาหนึ่งถึงขา นะครับขาสิบอันนี้ครูลอง test ขาหนึ่งเนาะ เห็นว่าจะมีไฟติดก็หมายความว่าตัวนี้ก็คือ common cathode นะฮะลองไล่ไปทีละตัวสิหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้มองไม่เห็นนะ อ่า หก เจ็ดอ่าอันนี้เหมือนกันขาแปดมาจิ้มขาแปดกับขาแปดกับขาสามเนาะเป็นขา common จะเข็มจะตีถึงเลขศูนย์ แล้วขาเก้าและขาสิบ อ่ะเห็นว่านะครับ การเช็คเจ้าตัว seven segment นะครับมันก็ มีลักษณะการเช็คก็คือคุณนักเรียนนักเรียนต้องเช็คก่อนว่านะครับเจ้าตัว segment ของนักเรียนเนี่ยนะครับเป็น common ประเภทใดจากนั้นนะครับก็ทำการวัดขา common นะครับก็คือป้อนป้อนกาวหรือป้อนไฟเข้าไปหล่อ แล้วก็นะครับใช้นะครับอีกสายมัลติมิเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับจิ้มเข้าไปขาที่เหลือ ถ้ามันติดอ่าอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้เนาะนะครับเอาไฟลบนะครับ จิ้มที่ขา common ไฟบวกนะครับจิ้มที่ขาหนึ่งเห็นว่ามันติดนั่นคือ common cathode ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็นะครับเป็น common anode เนาะครูก็เอาไฟบวกนะครับจิ้มที่ขาสาม แล้วก็ขาหนึ่งเป็นไฟลบเห็นไหมฮะ ขาสองปึ๊บนะครับก็จะทำงานก็หมายความว่านะครับถ้าเรียนหาชนิดของเจ้าตัว common ได้นักเรียนก็สามารถเอาเจ้าตัว seven segment นี้ไปใช้งานได้เหมือนกัน อันนี้คือการทดสอบนะครับเจ้าตัว seven segment ว่าทำงานได้ไม่ได้หรือดีเสีย นะครับแต่ถ้ามันวัดแล้วไม่ขึ้นทั้งคู่เลยให้ว่า seven segment ตัวนั้นมีปัญหาก็ให้เอาไปเปลี่ยนหรือหาตัวใหม่มาใช้งาน นะครับ